มีใจ๋อยากกิ๋นผักบุ้งหมูกรอบแต่ว่าตี้ร้านเปิ้นมีคะน้าหมูกรอบเจ้า
ว้าว
ก็เลยหน้าด้านเจ้า ซื้อผักบุ้งมาหื้อเปิ้นผัดเอง และแล้วสิ่งที่ใฝ่ฝันก็มาถึง ตะกี้อู้เมือง เดี๋ยวอู้ไทย งงกับตั๋วเก่ามากเลย
เอาใหม่ เอาใหม่
ปิ้นไปปิ้น เอาปิ้นไปได้ แล้วสิ่งที่หวังไว้ก็มาแล้วเจ้า
Yes!
กิ๋นหื้อต๋ามันดีพ่อง วันนี้ผ่อป้อจายนะเจ้า โอ้ บ่แปะคนดีสักเตื้อ เสริมวิตามินเอหื้อต๋าดีเจ้า เผื่อจะได้แปะผ่อป้อจายตี้เปิ้นฮักเขาแต๊ได้พ่อง
ว้าว